โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Cookie Tower of Adventure นะครับ Cookie Run นะครับ Cookie Run หอคอยนะครับ มีการอัปเดตใหญ่นะเดือนนี้นะเมษานะจ๊ะ ก็ต้องบอกว่าอัปเดตใหญ่จริงๆหลายอย่างมากนะครับ เอาไว้เดี๋ยวอธิบายอีกทีแล้วกันคลิปนี้เรามาสุ่มของนะครับผมนะมาสุ่มคุกกี้ตัวใหม่นะครับ แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจกับการอัปเดตครั้งนี้คือรูปอย่างนี้นะครับผมนะฮะ ซึ่งไม่รู้ว่าจะอยู่กี่วันนะครับผมนะ น่ารักมากนะครับผมนะสวยเลยนะครับ แต่ตัวนี้เขาโดดเด่นกว่าเพื่อนเลยนะครับผมนะสวยเลยนะดูแต่ละตัวนะมาหากันทั้งนั้นเลยนะครับผมนะ ก็ดีครับสวยดีฮะ นี่นะ ดูแต่ละตัวฮะ <laughs> skin เขาก็ทำทุกตัวนะดู แหม แต่ละตัวไม่น่าเชื่อนะครับผมนะฮะ โอเคเราจะไปสุ่มคุกกี้ตัวใหม่กันนะครับผมนะ เป็นคุกกี้กรีนเบลนะครับผมนะฮะ ซึ่งเป็นตัว <laughs> เป็นรูปนะครับผมเป็นรูปพูดนะครับกรีนเบลนะฮะ เป็น support ถล่มนะครับ supporter assassin นะครับ ซึ่งเราต้องเอานะครับผมเพราะธาตุลมเราไม่มีเลยมีแค่ตัวฮิวตัวเดียวนะครับผมนะ หวังว่าวันนี้จะไม่ เกลือมากนักนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เพราะเรื่องอัปเดตเดี๋ยวไว้คุยกันทีหลัง ไป นั่นแหละฉันจะพยายามเป็นคุกกี้กล้าหาญโอ้โหครั้งแรก มันต้องอย่างนี้อ่ะจริงๆจริงๆมันต้องอย่างนี้นี่โอ้โหสวยจัด สวยตาแตกเป็นไงเรา <laughs> ผมไม่รู้เลยตัวไหนเป็นตัวไหนหนักจริง โอ้โหโอเค โอเคโอเค <laughs> เป็นเศษอ่ะมันเป็นหน้าปกตินะแต่พอเป็นตัวละครมันเป็นหน้า โอเค เดี๋ยวเราซัดตั๋วไปก่อนนะครับผมนะ รูปภาพเขาที่อัปเดตมาครั้งนี้ก็ตลกดีฮะจริงๆและแล้วตัวที่2มาแล้วครับผม สวยงาม มาแล้ว2ตัวนะฮะตอนนี้ มาตัวที่3อย่าไม่ใช่ฮะ อย่าเข้าใกล้ไฟฟ้าช็อตนะครับ ไม่ใช่ และไม่ใช่อีกแล้วครับผม ไอ้บ้าเอ้ย ไงมันไม่ใช่รัวๆเลยปะออก2ตัวไม่ใช่ทั้ง2ตัวเลย โอ้โห โอเคเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเพชรเราไปตั๋วธรรมดาก่อนนะ170ใบนะครับ ผมหวังว่าสักตัวหนึ่งนะเผ็ดร้อนทุกวันไม่ใช่แหละ ผมหวังว่าสักหนึ่งตัวกำลังดีนะครับผม สำหรับตั๋วธรรมดาของเรา สักหนึ่งตัว โอ้โห ระวังอย่าเข้าใกล้ และแล้วเดี๋ยวเจอ เฮ้ย มันเผ็ดซีดเผ็ดซาสเผ็ดซอสอะไรวะเนี่ย นี่อุตส่าห์ไม่ได้ทำคลิปนานเนี่ยนะฮะ เพราะไม่มีอะไรอัปเดตใหม่ก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะ <laughs> จะทำคลิป PVP เอ้ยจริงๆว่าจะทำคลิป PVP อยู่แต่ก็ไม่ได้มีเวลาว่างทำนะ เฮ้ย สักตัวหนึ่งนะ 170 ใบเลยนะ เฮ้ย ทุเรียนนะ ทุเรียน ทุเรียนยังไม่เต็มนะ นี่เพิ่งเต็ม โอเค โอเค ไม่ยอมบอกเลยว่ะ และ โอ้โห จีดจาดกว่านี้ เอ้ย จีดจาดกว่าที่คิด <laughs> เลมอน เลมอน ผิวเลมอน โอ้ รสเผ็ดสุดแซ่บอะไรเนี่ย มาบ่อยนะเราอะ ตัวที่ไม่มีก็ไม่มานะ นักรบกล้วย และ มา ไม่ใช่นี่หว่า <laughs> ดูผิดนะ นึกว่ามา ดูผิด ดูผิด sorry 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 หลายๆฮะ <laughs> แล้วตัววาดรูปภาพเขาอยากตลกเลยนะฮะ ตัวชูกาโกะของเรา และโอ้โห ไม่มีทางจะขวางฉันได้ อบอุ่นไม่ใช่ฮะ ออกรัวๆเลย แต่ไม่ใช่ที่เราต้องการ <laughs> โอ้ย ลูกของครีมโซดา เอาเรื่องจัด ใครเป็นคนพลาดวะเนี่ย หาจริงฮะ เฮ้ย ไม่มาสักตัวหนึ่งเลยเลย ถ้าไม่มาสักตัวเลยถือว่าเอาเรื่องจัดๆนะ และ โอ้โห ไม่ใช่ฮะ โอ้โห ไม่มาสักตัวเลยฮะ โอ้โห 170 ใบไม่โผล่สักตัวเลย แย่อยู่ โอเค กลับไป ที่เดิมของเรา โอ้โห โอ้โห ตัวทองมาแล้วแน่นอน ตัวที่3ครับผม ตัวที่3มาแล้ว มันใช้ทั้งหมดกี่ตัวนะ ผมก็ลืมแล้ว ตัวที่4ครับผม เรียบร้อย สวยงาม มาเอา ไม่ใช่นี่หว่า ลืมอ่านเลย ไอ้บ้าเอ้ย นี่ว่าตัวที่4 โอ้ย อะไรวะเนี่ย ตัวที่4ดี โอ้โห มันผิดพลาดทางเทคนิคครับเมื่อกี้ อย่าเกินเลยเลยลูกเอ๋ย เดี๋ยวมันจะเกินเลยผมว่า <laughs> โอ้ย 50,000 60,000 เพชรเรา มันก็ไม่ไหวได้นี่ อาร์ติแฟกต์ยิ่งหายากอยู่ ไม่ใช่อีกนะครับ โอ้ย ไม่มา เฮ้ย โอ้ย ดูปลากระป๋อง <laughs> อะไรไปเนี่ย และแล้ว โอเค ตัวที่4ใช่ไหม โอเค โอเค ใช้ 5-6 ตัว ยังต้องการอีกอยู่ มาหน่อย ธาตุลมยิ่งนานๆมาทีอยู่และ ไม่ใช่ตัวตีด้วย ตัวตีมีแต่ลุง โห อย่าบอกนะ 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 โอ้โห เพิ่งมา4ตัวเองนะเนี่ย ถ้าตีรวมตั๋วไปนี่ก็ โอ้โห เกือบแสนเพชรแล้วนะเนี่ย โอ้โห มาละ ตัวที่5 เบิ้ลหน่อย ไม่เบิ้ลด้วย ตัวที่5 มันใช้ทั้งหมด6ตัว หรือเปล่า ถ้าผมจำไม่ผิด นี่ เดี๋ยวนะ <laughs> นี่ โอ้ แล้วมันเป็นภาพอย่างนี้ผมเลยอย่างงงเลยวะ เอาจริง โอเค 2ดาว เรามีแต่ตัวเพิ่มเลือด ตัวนี้ซับ damage ให้ด้วยนะครับผมนะ อ่านจาก skill คร่าวๆที่เราอ่านผ่านๆนะ ซึ่งต้องทำแน่นอนนะ เพราะธาตุลม ผมบอกเลยตัวน้อยน้อย บอกเลยธาตุลมเนี่ย คนลำบาก ลำบากสุดแล้วแหละธาตุลมผมบอกเลย พอๆกับธาตุไฟเลย <laughs> โอเค เราขาดเท่าไหร่ เราขาดอยู่2ตัว ได้จากตรงนี้1ตัว ขาดอีก1ตัวฮะ โอเค เราขาดอีก1ตัว อย่าใจร้ายเลย ขอร้อง มาเหอะ อย่าใจร้ายขนาดนั้นเลย โอ้โห ผมกลัวมากเลย การใจร้ายของมันเนี่ย โอ้โห เรียบร้อย ผมว่าดูจากทรงแล้ว เรียบร้อย ไอ้ห่าเอ้ย มาเอาในนี้อีก3ใบดิ ผมไม่ค่อยอยากแลกไอ้นี้เลย มันรู้สึกเปลืองๆยังไงไม่รู้ เก็บไปแลกอย่างอื่นมันคุ้มกว่า แต่ผมก็ต้องเอา <laughs> นะ แต่ผมก็ต้องเอา บอกตามตรง มาเถอะ โอ้โห ไม่มาว่ะ ขาด17เอาอีกไหม ไหนๆก็ไหนๆแล้ว บอกเลยว่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว จัดซะหน่อยแล้วกัน อย่าให้เสีย จัดไปอย่าให้เสีย โอเค อุ้ย 25 ใบ เอาสัก10ใบก่อน เอาสัก10ใบก่อน หวังว่าจะไม่ใจร้ายเกินไป 10ใบมาเถอะ มาเถอะหนา มาเถอะหนา ไม่มาวะ เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย ผมว่าโดนการันตีอีกรอบนึงแน่นอนอะ <laughs> โอ้ 60,000 เพชร 70,000 80,000 เพชรอะ โอ้โห โอ้โห 80,000 เพชร หายแวบไปกับตา หายวับไปกับตาจริงจัง ผมขาด600เพชรผมจะสุ่มได้อีกอ่ะ น่าจะยังไม่ได้สุ่มและดูทรง เดี๋ยวผมรู้ที่หาเพชรแล้วแป๊บหนึ่ง ต้องใช้ดวงด้วยนะที่ตรงนี้ แต่หวังว่าจะได้นะ ไม่รู้ผมมีพอหรือเปล่า เดี๋ยว ผมรู้ที่ตรงนี้ไง โอเคมีอันนึงขอให้ได้เพชร ขอให้ได้เพชรเถอะขอร้อง โอ้โหไม่ได้เพชรด้วยเซ็งจัด โอเคเดี๋ยวเราไปสุ่ม Artifact ต่อนะเดี๋ยว5ดาว ค่อยจัดก็ได้ Artifact ครับผมเดี๋ยวเริ่มจากตัวธรรมดา90อันนะ Artifact โคตรยากเหมือนเดิมฮะ ตัวเก่าเรายังไม่เต็มเลยอัพทุกอย่างเต็มแล้วขาดแค่ Artifact อะตัวเก่า ดู ต้องรอการันตีอะ เฮ้ย2ใบ แล้ว2ใบที่ได้โอ้โห ผมเลยอย่างท่อเลยว่าเห็น2ใบที่ได้แล้ว มาแต่นะข้อร้องโอ้โห โอ้โห โอ้โห ไป สักใบเถอะ สักใบก็ไม่มามั้งเนี่ย โอเคไม่มาจริงจังด้วยประเด็นนะ โอเค Artifact เกลือ แบบ 300% นะ ส่วนตัวก็ได้4ดาวถือว่าโอเคอยู่ไม่โอเคหรอก เกือบแสนเพชรได้4ดาวอะนะฮะ เดี๋ยวเราค่อย โอ้โหตอนนี้มันดูน่ารักมุ้งมิ้งใช่ไหม เดี๋ยวเราค่อยสุ่มเอาอีกทีแล้วกัน ผมคิดว่าได้5ดาวแน่นอนนะตามความจริงแต่สุดท้ายก็ไม่ได้เฉยวะ งงใจ เขาทำด้วยอะไรเนี่ยทำไมมันไม่ได้ โอ้โห ไม่ได้เฉยอ่ะ ส่วนใส่เซตอะไรเดี๋ยว ก่อนที่ใส่เซต โอเคเดี๋ยวเรามาเปิดตรงนี้กันก่อน130อัน ผมขอ ของทองสัก3อันไป อย่าให้เสีย Let's go โอ้โหของทอง2อันและตัวไม่มีด้วยประเด็น โอ้น้ำตาจะไหลจริงอันนี้ และเป็นตัวที่ผมไม่มีด้วยไงประเด็นอะ โอ้โห น้ำตาจะไหล เยอะมาก ไหลไปให้มันสุด เดี๋ยวจะเลื่อนกลับมาดู ถ้ากดไปแล้วกลัวเลื่อนกลับมาดูไม่ได้ น้ำตาจะไหลจริงอันนี้ ตัว โอ้โห ว่าอะไรไง ไม่ได้ดูเลยว่ากูได้อะไรบ้าง ไอ้ห่า มาอันต่อไป ของแดงไป โอ้โห ของแดง4อัน พระเจ้า 5อัน แล้วก็อันต่อไป 5อัน ต้องมา3อันอะ ผมว่า ชูเดมา4อันสวย มา4อันถือว่าสวยอยู่ แต่ไม่ใช่อันที่เราต้องการสักอัน และตัวนี้ผมไม่มีตัวมันด้วย อาวุธจะ5ดาวแล้วไม่มีตัว ตัวนี้ก็5ดาวไปแล้ว อาวุธเลยแล้ว เลยเหมือนกัน โอ้ยจะ crazy โอเค มาสุ่มตรงนี้ต่อ โบล น้ำตาจะไหลจริง นะฮะ ไม่มาวะ ต้องเลือกเอาแล้วแหละ เอาจริงต้องเลือกเอาแล้ว โอเค เลือกเอาก็ได้ครับ โอ้ ไม่น่าเลือก โอ้ย ไม่น่าเลือกเลยว่ะ โอ้ พลาด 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 ผมลืมไปว่าผมผลิตได้ ไอ้ห่า เดี๋ยวผมผลิตเพิ่มอีกอันหนึ่งแล้วกัน โอเค เดี๋ยวผมผลิตเพิ่มอีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งทำภารกิจเอานะครับ ส่วนเซตยังไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวดูก่อน ดู skill ก่อนดิ โอเค ติดตั้ง อะไร ขยาย buff รู้แล้วแหละ คร่าวๆเลยว่าต้องใส่อะไร โอเค โอ้ ขยาย buff แบบ 30,000 ล้านเปอร์เซ็นต์ ผมบอกให้ ขยาย buff แบบ 30,000 ล้านเปอร์เซ็นต์ฮะ <laughs> โอ้โห ให้ตายเหอะ โอเค เดี๋ยวเรากดไอ้นี่ก่อน ธาตุลม มันมีอะไรบ้างนะ น่าต้องใส่โจมตี เดี๋ยวนะ น่าต้องใส่โจมตีธาตุแสงอะไร พลังโจมตีธาตุแสง คิดว่านะ เดี๋ยว มีค่าพลัง เอ้ย แสงอะไร ไอโจมตีธาตุลม เดี๋ยวดูก่อน ดู skill พี่แกก่อน แป๊บนึง ขอออกมาดู skill พี่แกก่อน กรอบป้องกันของพลังโจมตีของพลังโจมตีเราเลย ใช่ไหม ของพลังโจมตี ไม่รู้ของพลังโจมตีเราหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันวะ ไม่งั้นเราใส่พลังโจมตีเนี่ย โอเคเดี๋ยวไม่แน่ใจ เดี๋ยวหาเซตที่เข้ากันได้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมากดอัพกันอีกทีนะครับผม โอเคประมาณนี้แล้วกันวันนี้นะครับ เนาะ เดี๋ยวเราจะ ไป โอ้โหโอเคเดี๋ยวเอาไป <laughs> ไม่มีตัวด้วยจะเต็ม5ดาวแล้วพระเจ้า อาวุธจะเต็ม5ดาวรอได้เนี่ย ตัวยังไม่มาเลย ไป ยังไม่แน่ใจว่าใส่อะไรนะครับ โอเคตัวไหนได้ใช้ผมก็อัพไปหมดแหละ ถึงจะไม่ได้ค่อยใช้งานก็ตามทีนะฮะ ประมาณนี้แหละผมคิดว่า เดี๋ยวเรื่องเซตเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับ <laughs> เสียงเป็นอะไรเนี่ย นะประมาณนั้นนะครับส่วน Artifact มันมีอีเวนต์อยู่เดี๋ยวผมพยายามหามาแล้วกัน นะครับ โอเคการสุ่มก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะฮะเดี๋ยวเอาตัวออกมาก่อน ลอตตี้กรีนเบล <laughs> น้องน่ารักมากนะครับผมนะฮะ โอเควันนี้ก็น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวมารีวิวกันอีกทีนะครับรีวิวทั้งตัวละครเดี๋ยวมารีวิวการอัปเดตใหญ่ด้วยเดี๋ยวมาให้เร็วที่สุดเลยนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายฮะ